อิ่มแล้วนอนปุ้ยเลยนะ ไม่สนใจใครเลยนะ ลูกตัวน้องใช่ไหม
น้องโบสีชมพูครับ
ตัวพี่
บอยถ้าน้องจะนอนที่ก็ตื่น เดี๋ยวเตรียมอาหารมารอไปเลย
เดี๋ยวแป๊บ เป็นลบ ลบ เดี๋ยวคุณเอาจะขอไม่ทาน ลบของแฝด พี่เอานั่งนั่ง ไม่ต้องนั่งพื้นเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
ก็มีผ้ายันมาแจกด้วยนะครับ ดูที่เดี๋ยวเราจะได้
ครับ
แล้วใครเข็นอาหารช้างมาเต็มไม่เลยหรอก
ตอนนี้พระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ เยี่ยมน้องนะครับมาเยี่ยมน้องนะครับ พระเดชพระคุณท่านก็น่าจะ ช่วยซื้อนมให้น้องช้างนะครับ วันนี้ท่านเจ้าคุณใส่บาตรมานะครับหลายท่านที่ติดตามมาก็ต้องร่วมทำบุญด้วย
ครับขอผ่านด้วย
เรียกอะไรเรียกอะไร
ถ่ายรูป
เรียกอะไรพระก่อน
ขอไว้บูชาว่าภาพนี้ ชีวิตเกิดมา
ท่านพระเดชพระคุณบอกว่าเดี๋ยวเรียรายพระก่อนแล้วก็ไปเรียรายญาติโยมนะครับญาติโยมทั้งหลายนะครับ เตรียมจตุปัจจัยอายธรรมนะครับเอาไว้นะครับร่วมทำบุญกับน้องช้างนะครับร่วมทำบุญกับน้องช้างนะครับนี่ครับใครที่นั่งอยู่ด้านหลังก็นะครับเตรียมกระตุ้งกระตังไว้ซื้อนมให้น้องนะครับซื้อนมให้น้องนะครับ
ร่วมบุญเลย ได้สิ ส่งพานไปเลยยาการเรือนจำ
เป็นเพื่อนกับพี่เบียก เป็นนักข่าวอ่ะ เรากราบท่านที่นู่น ไปกันแล้วพี่เบียก
ดูแลที่นี่อยู่
คุณเมียนวังเลย แต่เคยไปคุณเมียนวังที่เคยไปหาท่าน ต้องสกินทำกฎ
เดี๋ยวลงเอง
เดี๋ยวอยู่เฉยเดี๋ยว ปิวมาก็เป็นบุญ <laughs>
ลงเขา
ท่านพระเดชพระคุณก็น่าจะ เงินส่วนตัวนะครับ น่าจะประมาณ 2,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ นำมาช่วย ซื้ออาหารซื้อนมให้น้องนะครับ มามอบให้น้อง มาเรียราย นะครับศิษยานุศิษย์
ไม่ต้อง
สาธุสาธุ
ก็สมทบมาแล้วก็
นี่ครับ แฝด
ท่านพระเดชพระคุณท่าน
ให้อาหารแฝดหน่อย
การเมืองของ
100-200 ตามกำลังศรัทธาให้ได้บัตรตอนหาเสียง
นายก
บังเอิญได้เบอร์2แฝดพอดีครับ
สมทรง
เบอร์2นี่ผมยังงงเลยว่า
ใช้เงินไม่ได้ครับวันนี้คุณสมทรงใช้เงินไม่ได้ มากราบท่านพอดี พระคุณราชเวทเมตตา พระคุณสมเด็จได้ เมตตาอธิษฐานจิตลกช้างแฝดลกช้างที่ เยื่อหุ้มที่แม่ให้มาถือว่าเป็นสุดยอด ของ วิเศษนะครับผมได้กราบพระคุณแล้วขอ พระเถรานุเถระและท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมกัน สงบนะครับเดี๋ยวจะกราบเรียนเชิญท่านเมตตาอธิษฐานจิต
ครับเดี๋ยวก็รับชมบรรยากาศกันไป เพลินๆก่อนนะครับช่วงนี้ท่านพระเดชพระคุณก็เดี๋ยวจะ ให้อาหารน้อง มีญี่ปุ่นเข้ามาด้วยนะครับญี่ปุ่น น้องก็หลับดีจังเลย
สมเด็จท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตร
ครับเราไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับได้ใกล้ชิดท่านพระเดชพระคุณขนาดนี้นะครับในก็นะครับอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับก็ นะครับถือว่าเราได้นะครับมีโอกาสนะครับเข้า นะครับกราบนมัสการพระคุณท่านนะครับก็ ยากนะครับที่เราจะมีโอกาสได้
สัมพุท ธั
ปลุกเสกนะครับลงช้างนะครับมีวัตถุมงคลที่ มี ความเป็นสิริมงคลคูณสองนะครับเป็นสิริมงคลคูณสองนะครับ ท่านเจ้าคุณก็จะให้ อาหารนะครับ แม่
เอาวางไว้เก้าอี้นี่ดีกว่า จะได้ไม่ต้องก้ม โอ้กินเองเลยเหรอพี่ เอาอย่าเอา กินเลย
อมแบบลิงเลย
ใจ
มีพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับได้เมตตานะครับให้อาหาร นะครับแม่จามนะครับลูกยังกินไม่ได้เนาะก็ให้แม่จามได้ นะครับ กินนะครับ ก็มีทั้ง แตงกวานะครับ แล้วก็หญ้านะครับ แม่จามก็ยกตะกร้ากินเองเลยแล้วนะปั๊บปั๊บเลยครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นภาพที่
แตงกวา
ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง เชฟ
ช่วงนี้อาจจะดูความเงียบนะท่านพระครูสมเด็จ ตอนนี้เมื่อสักครู่ครับ พูดถึงพระพุทธนะครับเพื่อ คุณของพระพุทธเจ้ารักษาพระนคร
ตามเดี๋ยว
ทั่วทั่วทาง ได้มี คณะสงฆ์เจ้าคณะอำเภอพระประแดง
เล่น เลือกแล้วเลือกเยอะเขาของเยอะแล้วเลือก
ครับขณะนี้ท่านพระครูสมเด็จได้ประทานอาหารช้างได้ แผ่เมตตาจิตได้สนทนา น้องแฝดก็ประกบกายนะลูก สีชมพูนี่เป็น น้องเล็กนะน้องหญิง ส่วนพี่ชายก็จะเป็นสีฟ้าผมก็เลยซื้อ โบเป็นชบาแก้วก้านกล้วย เป้เป้เป้ ของพี่เพชรรุ่งเนี่ยเน็ตมานี้เป้จำไว้ที่ท่าน ดูแลเราหลายแสนเลย ครับ ข้างในนั้นเป็นช่วงที่ท่านเจ้าคุณ สมเด็จนะครับที่ได้เมตตาส่งมา ในเป็นสู่สุขภาพของสารทุกข์สุขจิต กับคุณหมอพลอยนะครับและคุณนายเสถียรนะครับด้วยที่ได้เมตตาอธิษฐานจิต กับลกช้างก็ถือว่าเทวดามาห่อหุ้มดูแลเป็นลกช้างของช้างแฝด นะครับแล้วก็ปกป้องเราก็เป็น คำขอคาถา ที่พระพุทธเจ้า ท่านทรงสวดเพื่อเป็นสิริมงคลรักษาสุขภาพ
รับได้เก่งกว่าผมอีก ใช่ คือหมดห่วง เมื่อก่อนคิดว่าใครจะมาขายของเราไหม ตัวเล็กๆจะทำยังไง แล้วยิ่งเกิดมาใหม่ๆอย่างนี้ด้วยพอ
ขอบคุณท่านรอง ผู้กำกับดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้กำกับสพมขอบคุณ
เขาแสดงฝีมือเรา โล่งเลยว่าเกิดมาเท่าไหร่แล้วยิ่ง มีทั้ง
ท่านผอ.ดร.
พระเจ้า
สมจิตสิริโสภา
สมเด็จ FC
ขอบคุณคณะผู้บริหาร
อย่างนี้นี่ผมโล่งเลย
มหาอาจารย์ขอบคุณท่านผู้บัญชาการ เรือนจำ และก็ที่สำคัญครับ ท่านเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา ท่านเจ้าวาดวัดสารปูนท่านเมตตา ขณะนี้ท่านเจ้าคุณสมเด็จ ได้ดู ลักษณะช้างนะครับคุณนายเสมียนก็ได้ถวายความรู้ในเรื่อง ลักษณะช้างมงคล เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพขณะนี้ท่านผู้ว่าได้มีหนังสือจากนายทูล ขอ พระราชทานงาช้างเสือชมพูและอาจารย์สมจิตเพราะว่าตอนนี้ท่านมาเมตตาท่านผอ.สมจิต
กำลังช้างมา
คุณนายเสมียนมากับครอบครัวหมอพลอยเป็นลูก คุณนายเสมียนแล้วก็อดีตนายก ผู้สมัครอบจแต่นี้ก็จะเบียดกันให้อาจารย์ทำกับ คุณสมโตดร.สมจิตท่านผอ.สพม.ผบ.ด้วยกันไปถ่ายรูป นักข่าวถ่ายรูปให้ผบ.เอาตั้งไปนักข่าว ใส่เงินไปไหนลูก คณะ วัดไร่ขิงวัดไร่ขิง ท่านรักกับท่านคุณอาจารย์ขาวสั่งด่วน วัดไร่ขิงกับ
ได้ยัง ได้แล้วถอยก่อนนะฮะ
วัดไร่ขิงกับ วัดไร่ขิงก็เลยบอกขาวนะ ท่านรอง กับเชิญเข้ามาเลยใครได้แล้วถอยมานั่งครับเพราะว่ามันจะไม่เนียนครับทั้งหมดเป็นของเดินขาว จะรู้สึกที่ก่อนครับ ทองสามวาด่วนเลยทองสามวา ทองสามวาไร่ขิง
กลับเข้าไปเลยเดี๋ยว
ท่านผอสพวอยู่ก่อน
เอาหมอเข้าไป
ผู้ดู ท่านเกษตรอำเภอเข้าไป
ที่คอโลก
ช้าๆครับติดวัดไร่ขิง
ล่วงลูกโน้
ขอบคุณในเมตตาธรรมที่ท่านเจ้าคุณได้กับน้องแฝด นะครับ น้องแฝดด้วยบุญบารมีของท่านเจ้าคุณสมเด็จธงชัย
ตอนนี้กำลังจะ
พระมหารัชมงคลมุนีที่ได้
พยัน
ใครได้รับเปิดออกหน่อยนะครับขอเปิดลมเข้าหน่อยครับ ขอเปิดลมเข้าหน่อยครับ
ไม่ได้แล้วออกมาครับออกแล้วไม่ต้องสนทนาเพราะว่าแออัดไม่ดีไข้หวัดใหญ่ครับ
เดี๋ยวฝากหลวงพ่อไปทำมวลสาร เอาถุง ใส่ผ้าไปเลยแล้วของเราใส่ถุง เดี๋ยวจะไม่ต้องรีบ ถือว่าเทวดาห่อหุ้มเลี้ยงดูมา2 ปีเป็นความเชื่อของสัตว์ช้าง หรือว่า
วาสนา วาสนา
ไม่ทันแล้ว
ว่าผมทั้งหมดนะครับหลวงพ่ออยากได้งาจากคนหาช้างที่เรามีเยอะไปทำมวลสารหลวงพ่อสั่งการ แต่ของแฝดนี่มีเจ้านี้ในโลกนี้
ยันตัวโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันนังเกสีเสปตมิโก
มารับน้ำมนต์เลยค่ะเข้าไปรับน้ำมนต์เลยค่ะรับน้ำมนต์เลยค่ะ
โทษ
เชิญเลยค่ะ
ญาติ
ไปเลยค่ะใครจะรับ
เคาะหัวเลย จากนี้มั่งนะ
เบิ้ลมานี่ ข้อหัวเบิ้ลมาข้อหัวอย่างลูก แน่แน่วันเกิด
ที่นี่เป็น ช่วงการเป็นที่
ใครครับ ใต้น้ำพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีได้เมตตาจากช้างแฝดจาก ช้างเจ้าคุณดิ
ที่ แฟนเพจนะครับ ที่เขาทรายกาแล็กซี่นะครับ ก็ไปติดตามชมติดตามเชียร์ครับพ่อต่อยเก่งยังไงลูกจะเป็นแบบไหนครับ จะเก่งเหมือนพ่อไหมครับก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ 23 นี้นะ ติดตามทางข่าวสารครับได้ที่แฟนเพจของพี่เขาทรายกาแล็กซี่เลยครับ ฝากน้องโอลิฟด้วยนะฮะ ขอบคุณพี่เขาทรายกาแล็กซี่พี่เขาค้อนะครับ